ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตสนุกสนานครื้นเครง ไปกับเพลงเพราะเพราะ จะบทประพันธ์ของมุทิตา
จะรัก ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า จะรัก ก็เข้ามาจะมัวสบตาและฉันอยู่ทำไมอย่ามัวสบตาและฉันอยู่ไกลๆ
แสงตะวันเจิดจ้า ทำให้โลกสดใส คุณความดีก็จะลงโลก
ตาแค่หน้าต่างหัวใจ
ให้งดงามเชกเช่นเดียวกัน
เพียงปังคราใด
หญิงสาวนางหนึ่ง
รู้ใจด้วยตา
สดสวยเจิดจ้าดังแสงตะวัน
เธอแอบมองจ้องมาว่าพี่
และมีคุณงามความดีประดับจิตใจ
ที่แท้ท่าดีแต่พี่ไม่เข้าท่า
ทว่า หล่อน ยากจนเข็นใจ
พอฉันเผลอก็ชะเง้อแอบมอง
จึงเป็นที่ดูถูกจากชนชั้นสูงบางคน
พอสบตาน้องไงต้องหลบหน้า
หญิงสาวต้องต่อสู้ ฟันฝ่ากับอุปสรรคนานับประการ
แล้วอย่างนี้ กี่ปีกันเล่านะ
เพื่อจะพิสูจน์ให้ประจักษ์ในคุณค่าของตัวหล่อนเอง
ถ้ารู้ไม่กล้าก็อย่ามาจังกัน
หล่อนดีขนาดนี้
จะรัก
เจิดจ้าราวแสงตะวันสักขนาดนั้น
ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า
จึงเป็นที่หมายปองของชายทั่วไป
จะรัก
ดังนั้นโปรดอย่าชักช้า
ก็เข้ามา จะมัวสบตาและฉันอยู่ทำไม
ถ้า จะรัก ก็รีบรัก
มัวสบตาและฉันอยู่ไกลๆ
มันสายไปแล้วแก้ว พี่ขัดขวางคุณแม่ไม่ได้แล้วล่ะ พี่ทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะแก้ว พี่ทำไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่พี่ทำไม่ได้ พี่ทำได้ แต่พี่ปราณน่ะอ่อนแอเกินกว่าจะทำตั้งหากแล้วคะ
ยี่แก้ว
ปทุม
คะ มีคนมาขอพบคุณหนูกันค่ะ
ฉันรู้แล้ว แล้วเขาคอยฉันที่ไหน
ที่โต๊ะรับแขกหน้าเทเรสค่ะ
ดีแล้วหาอะไรต้อนรับเขาหรือยัง
กำลังจะเข้าไปเอาค่ะ
งั้นก็รีบเข้าไปเอาสิ เอามาเยอะๆนะ ฉันสั่งในครัวไว้ละ ให้เขายกออกมาให้หมดทุกอย่างที่สั่งให้ทำอ่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วทำไมยังไม่รีบไปเลยยะ ไม่ยืนซื่อบื้ออยู่ได้แกนี่
ค่ะค่ะค่ะ
ถึงบ้าเอ้ยทำไมงี่เง่าขนาดนี้นะ
อะไรกันหนูบ่นอะไรอีกลูก ท่าทางหงุดหงิดหน้างอแบบเนี้ยฮะ
ก็นางปทุมอะไรน่าสิคะ
อืม
ทำไมมันบื้อบ้าขนาดนี้คะ ทำอะไรเชื่องช้าน่ารำคาญจริงๆเลย
ลูกก็อย่าไปถือสามันนักเลยสติปัญญามันน้อย
โอ้ยมีคนรับใช้แบบนี้หนูกันเบื่อค่ะ หาคนที่มันทำงานคล่องหน่อยมันทำดีกว่านะคะ เขาจะเอาเงินเท่าไหร่ก็จ้างมาเถอะค่ะคุณแม่ จะได้ทันใจหน่อย
จ้าแล้วแม่จะลองหาดูแต่ว่าตอนนี้มีอะไรลูกก็ทนไปหน่อยสิลูก
อุ้ย น่าเบื่อ หนูกันไปพบนักข่าวก่อนนะคะคุณแม่
อ๋อมาแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วพูดจาอะไรก็ระวังนะอย่าให้เข้าตัวก็แล้วกันลูก
<laughs> แน่นอนค่ะคุณแม่ หนูกันจะพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์กับหนูกันให้มากที่สุดเชียวค่ะ
<laughs> ช่วยเล่าถึงเรื่องความรักของน้องกันกับดรปราดด้วยครับ
อ๋อ <laughs> คือครอบครัวของเราสองคนน่ะ รู้จักสนิทสนมกันมาหลายปีแล้วค่ะ คุณหญิงป้ากรุณากับคุณแม่ของหนูกันน่ะเป็นคุณหญิงรุ่นเดียวกัน ได้รับพระกรุณาให้เป็นคุณหญิงพร้อมๆกันนะคะ แล้วท่านก็ได้เป็นวุฒิสมาชิกเหมือนกัน ก็เลยยิ่งสนิทสนมกันมาก ตกมาถึงรุ่นลูก ก็เลยพลอยสนิทกันไปด้วยนะคะ
อืม น้องกันก็รู้จักกับดรปราดมานานแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ รู้จักกันตั้งแต่เมื่อก่อนที่พี่เขาไปเรียนเมืองนอกนะคะ
เออแล้วตอนนั้น รักกันหรือยังครับ
ตอนนั้นน่ะเรายังเด็กค่ะ ก็ชอบพอกันเหมือนพี่เหมือนน้อง หนูกันไปเรียนเมืองนอกเมืองนา พอกลับมาก็มาเป็นนักร้อง พี่ปราดน่ะเขาเพิ่งกลับมาไม่นานนี่เองอะค่ะ
ก็ ชอบพอกันตอนนี้ใช่ไหมครับ
ก็ <laughs> ค่ะ
อืม แล้วข่าวที่ว่าดรปราดอาจจะไปมีความสัมพันธ์กับนักร้อง ทานตะวันจันทราน่ะจริงหรือเปล่าครับ
อืม หนูกันกับ คุณทานตะวันจันทรา ก็เคยเป็นนักร้องของรุ่งสยามมาเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่ตอนนี้หนูกันขอลาออกมาอยู่ค่ายมิเลเนียมมิวสิกแล้วล่ะค่ะ
อืมอ๋อ ลาออกจากรุ่งสยามแล้วเหรอฮะ
ค่ะ เพิ่งเข้าไปขอลาออกเมื่อไม่กี่วันนี้เองค่ะ
งั้น ขอทราบสาเหตุที่ลาออกหน่อยได้ไหมครับ
อืม อืม แหม จะพูดไงดีอะ คือหนูกันคิดว่า รุ่งสยามเนี่ย กำลังจะเปลี่ยนแนวของทางบริษัทนะคะ
อืม
คือตอนแรกก็ว่าจะเป็นแนวเพลงแบบของหนูกันนะคะ แต่ตอนหลังรู้สึกว่ารุ่งสยามเนี่ย
อืม
จะมีแนวเพลงผสมปนเปกันไปหมด อันเนี้ย หนูกันลำบากใจนะคะ กลัวแฟนเพลงเฉพาะแนวเนี่ยจะสับสน หนูกันก็เลยมาอยู่มิลเลนเนียม เพราะว่าเขาเป็นบริษัทที่มีแนวเพลงเฉพาะ แฟนเพลงที่ชื่นชอบแนวแบบหนูกันเนี่ยก็จะรู้ได้เลยว่าบริษัทเนี้ยทำเพลงแบบไหนนะคะ
อืม
คือลูกกรุงสตริงก็ทำไป แนวลูกทุ่งก็ทำไปทำให้ดีที่สุด ถ้ามาผสมปนเปกันไปหนูกันว่ามันดูยังไงไม่รู้นะคะไม่อยากวิจารณ์นะคะ
ไม่เกี่ยวกับเรื่องที่ว่า มีทานตะวันจันทราที่มีข่าวว่าชอบพอกับดร.ปราดอยู่รุ่งสยาม น้องกันก็เลยลาออกนะครับ
โอ้ยไม่เกี่ยวข้องกันเลยค่ะ
อ๋อ
หนูกันนะแยกเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวออกจากกันเด็ดขาดนะคะ แล้วเรื่องข่าวความสัมพันธ์อะไรนั่นน่ะหนูกันบอกตรงๆนะคะว่าไม่เชื่อค่ะ
อ๋อไม่เชื่อเหรอครับ
ค่ะไม่เชื่อเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะอะไรครับ ถึงได้มีความมั่นใจว่าข่าวลือนั้นน่ะ จะไม่มีมูลความจริง
ก็เพราะว่าหนูกันเชื่อใจพี่ปราดนะสิคะ เพราะเรารักกันมาก่อน ก่อนที่พี่เขาจะไปรู้จักกับทานตะวันจันทราที่เป็นเพื่อนร่วมสถาบันกับน้องสาวของพี่ปราด และเป็นนักศึกษาที่พี่เขาเป็นอาจารย์อยู่ด้วยแต่ไม่ได้เรียนในวิชาที่พี่เขาสอนนะคะ รู้จักกันผ่านทางน้องสาวเขา ก็ไม่เห็นพี่เขาจะมีอะไรพิเศษเกินเลยไปกว่าคุณทานตะวันเป็นเพื่อนกับน้องสาวแล้วก็เป็นนักศึกษามันก็เท่านั้นเองแหละค่ะ
อ๋อเหรอครับเอ๊ งั้นการที่คุณทานตะวันจันทรา เป็นลมเมื่อเห็นการแต่งงานของดร.ปราดกับน้องกันเนี่ย จะมีคำอธิบายยังไงดีครับผม
<laughs> เอเรื่องนี้หนูกันว่า คุณคงต้องไปขอสัมภาษณ์ถึงความรู้สึกของคุณทานตะวันจันทราเองแล้วล่ะค่ะ
อืม
เพราะหนูการตอบแทนเขาไม่ได้จริงๆนะคะ
ตะวันนักข่าวโทรมาขอสัมภาษณ์เธออะเธอจะว่ายังไงอะแต่ฉันตอบเข้าไปว่าเธอไม่อยู่นะแล้วจะให้คำตอบในตอนบ่ายๆอะ
ฉันไม่อยากเจอกับใครทั้งนั้นนะจัน
แต่นักข่าวเขาบอกว่าเขาไปสัมภาษณ์ทางยายสิริกัลยามาแล้วนะ ก็เลยอยากจะฟังทางฝ่ายเธอด้วย
มันอะไรกันนักกันหนา ฉันก็ไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับพวกเขาแล้ว ทำไมต้องมาวุ่นวายกับฉันด้วย
แต่ว่ามันเป็นข่าวออกไปแล้วนะตะวัน สงสัยนักข่าวอีกแล้ว เอาไงดีอะตะวัน
บอกเขาไปเลย ว่าฉันไม่มีอะไรจะพูดทั้งนั้น บอกเขาไปว่า ฉันไม่มีอะไรกับดร.ปราด
เออ ฮัลโหล
พี่ดนัยนะครับขอสายตะวันหน่อยครับ
อ๋อพี่ดนัยนั่นเอง รอเดี๋ยวนะคะพี่ ตะวันพี่ดนัยจ้ะไม่ใช่นักข่าว
สวัสดีค่ะพี่
เอาตะวันเป็นไงบ้าง
ไม่เป็นอะไรแล้วค่ะ
นี่นักข่าวเขาอยากสัมภาษณ์นะ
ตะวันไม่อยากให้สัมภาษณ์นะคะ
ทำไมอ่ะ
ตะวัน
กลัวเหรอตะวัน
พี่ดนัย ตะวันไม่อยากให้เป็นข่าว ตะวันไม่อยากให้ใครต้องเสียหาย
นี่ถ้าตะวันไม่ให้ข่าวเขาสินะทำเงียบเฉยไว้ ข่าวที่เขาลงว่าตะวันคิดจะจับด็อกเตอร์ปราดคู่มั่นคู่หมายของสิริกัลยาน่ะ มันจะกลายเป็นว่าตะวันยอมรับนะ ถึงไม่ออกมาปฏิเสธข่าวรู้ไหม ฝ่ายสิริกัลยานี่เขาให้สัมภาษณ์แล้วนะว่าตะวันเนี่ยควรจะออกแถลงข่าวบ้าง เพื่อความบริสุทธิ์ของตัวเองไง
พี่ดนัย ตะวันควรจะทำยังไง
เอางี้นะ พรุ่งนี้พี่จะเปิดให้ตะวันแถลงข่าวที่บริษัท ตะวันต้องเตรียมหาคำพูดให้ดีๆสำหรับตัวเองเข้าใจไหม ตะวันทำได้ไหมล่ะ คิดว่าทำได้ไหม
ค่ะ ตกลง ตะวันจะทำค่ะ
ดีจ้ะ งั้นพี่จะได้นัดนักข่าวมานะ สวัสดีจ้ะตะวัน
สวัสดีค่ะพี่ดนัย
ตกลงว่าไงตะวัน
พี่ดนัย จะเปิดให้ฉันแถลงข่าวนะจ๊ะ
ข่าวเธอกับดร.ปราดนั่นเหรอ
ใช่
เฮ้ยตะวันแล้วเธอจะให้ข่าวว่าไงอะ
จัน
เธอจ้องหน้าฉันทำไมอะฉันไม่รู้นะว่าจะช่วยเธอยังไงอะตะวัน
ฉันควรจะพูดยังไงดีอะจัน ฉันควรจะพูดยังไงดี
พูดความจริงไปเลยตะวัน
ให้ฉันพูดว่า ฉัน
เธอกับดร.ปราดรักกัน
บ้านะสิ เธอจะให้ฉันพูดอย่างนั้นได้ยังไงจันทนี
อ้าวถ้าเธอพูดออกไปนะประชาชนเขาจะได้รู้ความจริงไง ว่าเธอกับดร.ปราดรักกันแล้วเธอก็ถูกพรากความรักไป
ไม่ ฉันทำไม่ได้ ฉันจะทำลายเขาไม่ได้
ทำลายอะไรเธอกับเขารักกันนะแล้วมันเสียหายตรงไหนฮะตะวัน
ไม่ ฉันจะทำให้ครอบครัวเขา ต้องมีเรื่องเพราะฉันนะฉันทำไม่ได้
เธอก็เป็นซะแบบเนี้ย ทำดีไปทำไม ทำดีแล้วก็ต้องมานั่งเสียใจอ่ะ ทำดีแล้วแต่เขาก็ไม่เห็น ยายคุณหญิงกรุณาอะไรนั่นก็ยังจงเกลียดจงชังเธอ ขนาดยายแก้วเองยังเจ็บร้อนแทนเธอเลยคิดจะสู้เพื่อเธอถึงขนาดโดนคุณแม่ตบเพราะว่าออกรับแทนเธอ แบบเนี้ยเธอยังไม่คิดจะสู้เพื่อตัวเองอีกเหรอตะวัน
แก้วยอมทำเพื่อฉันขนาดนี้แล้ว แล้วจะให้ฉันทำร้ายแก้ว ทำร้ายพี่ชายแก้วอย่างนั้นเหรอจัน ฉันไม่อยากให้เขากับพี่น้อง ต้องเดือดร้อนใจไปมากกว่านี้เพราะฉัน
โถ่เอ้ย เธอก็คิดซะแบบเนี้ย เห็นมะแล้วก็ร้องไห้ ใจเธอมันจะขาดใช่ไหมะฉันรู้นะ ว่าคนอกหักครั้งแรกน่ะ มันเจ็บปวดทรมานขนาดไหน ฉันไม่เคยหรอก แต่ก็จำมาจากหนังสือที่อ่านน่ะ ตะวัน ทำไมเธอต้องทนด้วย ทนเพื่ออะไร
พอทีเถอะจันทนี พอได้แล้ว
เออ มันก็ตามใจนะคิดว่าทนได้ก็ตามใจ งั้นก็จงเจ็บตัวไปคนเดียวเหอะ แล้วปล่อยให้คนอื่นเขามีความสุข หวังว่าทำแบบนี้แล้วเธอจะได้อานิสงส์ผลบุญทำให้เธอมีความสุขขึ้นก็ตามใจเธอนะตะวันเฮ้ย ให้ข่าวมาได้ ว่าเขากับด็อกเตอร์ปราดรักกัน เชะ แบบนี้มันให้ข่าวเป็นเท็จชัดๆเลยค่ะพี่ดนัย
ตะวัน
ค่ะพี่ดนัย
อีกครึ่งชั่วโมงนะจะถึงเวลาเปิดแถลงข่าวละ เตรียมตัวมาพร้อมหรือยัง
เออ
ตะวันยายสิริกัลยาเนี่ยให้ข่าวแบบเนี้ยเหมือนจงใจจะว่าเธอนั่นแหละเป็นตัวแย่งความรักของเขา นี่เท่ากับตอกย้ำข่าวลือที่ว่าเธอมีอะไรกับดร.ปราดนะตะวัน แล้วก็เป็นการมีอะไรแบบที่ทางฝ่ายเธอเนี่ยเสียหายด้วยนะ เพราะว่าเขาย้ำว่าเขากับด็อกเตอร์เนี่ยรักกัน
เออ
แล้วทางด็อกเตอร์จะว่ายังไงก็ไม่รู้ นี่ต้องถามยายแก้ว พี่ดนัยคะจันขอโทรหาเพื่อนหน่อยนะคะ
อ๋อได้เลยจันตามสบายนะ
ค่ะค่ะ ขอสายคุณแก้วค่ะ
ฉันกำลังพูดนั่นเธอใช่ไหมจัน
ฉันเอง
ตอนนี้เธออยู่ที่ไหนอะฉันโทรไปที่คอนโดเมื่อตะกี้ก็ไม่มีใครอยู่โทรเข้ามือถือตะวันก็ปิดเครื่องใช่ไหม
ใช่2 วันมาเนี่ยตะวันก็ปิดเครื่องเพราะไม่อยากให้ใครโทรเข้ามา
เฮ้ยอาการเดียวกับพี่ชายฉันเลยนั่นก็ปิดเครื่องเพราะไม่อยากพูดกับยายสิริกัลยา
ฮะจริงเหรอ ด็อกเตอร์มีเรื่องกับยายนั่นเหรอ
โธ่จันเธอก็รู้นะว่าพี่ชายฉันน่ะรักใครแล้วการที่ต้องแต่งกับยายหนูกันน่ะเพราะอะไร พี่ชายฉันก็กลุ้มนะเมื่อวานก็เมานี่ก็ขอลาหยุดมา2 วันแล้วนะ
เหรอ นี่แล้วเห็นข่าวยายนั่นมะ
ก็นี่แหละที่จะโทรหาตะวันยายนั่นน่ะพูดเท็จพี่ปราดไม่ได้รักด้วยซะหน่อยโกหกมุสาชัดๆ
เหรอ ดีจังนี่แก้วตะวันจะเปิดแถลงข่าวแล้วนะ นี่กำลังรอเวลาอยู่
เหรองั้นขอพูดกับตะวันหน่อยอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
อยู่จ้าอยู่จ้า รอเดี๋ยวนะแก้ว ตะวันแก้วจะพูดสายด้วยจ้ะ
แก้วเหรอจ๊ะ
ตะวันจะเปิดแถลงข่าวเหรอ
จ้ะ
นี่ให้ข่าวไปเลยนะพูดไปเลยว่าเธอกับพี่ปราณรักกัน
แก้ว
พูดไปเลยนะไม่ต้องกลัวอะไรละ จะได้ยันกับยายหนูกันไปเลยว่าใครพูดความจริง นี่ไม่ต้องกลัวพี่ปราดน่ะต้องยอมรับแน่ว่ารักกับเธอแล้วประชาชนจะได้รู้สักทีว่าเรื่องเนี้ยใครผิดใครถูกใครกันแน่ที่แย่งคนรักของใคร
ตะวัน แก้ว
เธอต้องพูดความจริงนะตะวัน ต้องพูดความจริง
พี่ดนัยคะนักข่าวมาพร้อมแล้วล่ะค่ะ
อ๋อครับตะวันจ้ะพร้อมหรือยัง
พร้อมค่ะ แก้วจ้ะ ตะวันต้องไปก่อนแล้วนะ
จ้าและอย่าลืมนะตะวันเธอต้องพูดความจริงนะพูดไปเลยว่าเธอกับพี่ปราณรักกันพูดไปเลยนะตะวัน
<laughs> คุณทันตะวัน จะอธิบายยังไงครับที่เป็นลมเมื่อตอนเห็นการ์ดเชิญแต่งงานของดร.ปราดกับสิริกัญญานะครับ
สูดลมหายใจเข้าปอดให้ลึกที่สุดนะตะวัน เธอต้องทำได้ เธอต้องพูดในสิ่งที่ดี สำหรับทุกๆคน วันนั้นนั่นเหรอคะ พอดีอากาศมันร้อนมากนะคะ
อ๋อ
ตะวันทำท่าจะแย่มาตั้งนานแล้วนะคะ แล้วก็พอดีตอนนั้นคุณหญิงกรุณาคุณแม่ของเพื่อนตะวันท่านให้การ์ดมาพอดี พอรับมาถือก็เกิดเป็นลมขึ้นมากระทันหันนะคะ
คือไม่เกี่ยวกับการสะเทือนใจเมื่อเห็นการ์ดนะครับ
อ๋อ ไม่ค่ะไม่เกี่ยวกันเลย
ยายตะวัน นี่เธอจะปฏิเสธข่าวอีกแล้วเหรอ ทำไมล่ะตะวันทำไม
เอ๊ะงั้นข่าวลือที่ว่าคุณทานตะวันกับดรปราดมีอะไรกันน่ะเป็นข่าวลือหรือเปล่าครับ
ค่ะ ข่าวลือ
<laughs> ข่าวลือ
ข่าวลือก็คือข่าวลือจริงไหมคะ
จริงค่ะ
เรื่องนี้นะคะดิฉันขออธิบายว่าดิฉันกับดร.ปราดรู้จักกัน เพราะว่าดิฉันเป็นเพื่อนกับน้องสาวของดร.นะคะ ดิฉันกับดร.ก็อาจจะมีการพบปะกันบ้าง ท่านอาจจะไปนั่งฟังเพลงที่ดิฉันร้องในคาเฟ่ นั่นก็เป็นเพราะว่าท่านไปกับน้องสาวนะคะ บางคนอาจจะเข้าใจผิดมันก็เลยเป็นข่าวขึ้นมา เรื่องนี้กรุณาเขียนให้ประชาชนเข้าใจด้วยนะคะ ว่ามันไม่มีมูลความจริง เราไม่มีอะไรกัน งานแต่งของด็อกเตอร์ก็ถูกกำหนดขึ้นเพราะเขาทั้งคู่รักกันนะคะ
เออถ้าอย่างนั้นขอถามหน่อยนะครับว่าแล้ววันแต่งงานคุณทานตะวันจะไปร่วมงานหรือเปล่าครับ
อ๋อ
เอาสิตะวัน ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเธอจะกล้าไปงานไหม ทำปากแข็งปฏิเสธข่าวว่าไม่มีอะไรกับด็อกเตอร์ปราดน่ะ
อ๋อ <laughs> แน่นอนค่ะ
อ๋อ
ถ้าไม่ติดงานอะไรดิฉันไปแน่
เออถ้างั้นติดงานก็จะไม่ไปงั้นเหรอครับ
แล้วตอนนี้มีงานอะไรที่อาจจะทำให้ไม่ไปงานแต่งงานไม่ได้เหรอครับ
ฮะยังไม่มีใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะยัง
เอองั้นงานแต่งเออ
แหม ดูทุกคนจะสนใจจังเลยนะคะว่าดิฉันจะไปหรือไม่ไป ความจริงดิฉันก็ไม่ใช่แขกสำคัญอะไรนะคะ จะไปหรือไม่ไปก็คงจะไม่มีใครสนใจ แต่ว่าถ้าคุณนักข่าวต้องการข่าวให้แน่นอน ก็ได้ค่ะ ดิฉันยืนยันจะไปงานแต่งระหว่างคุณสิริกัลยากับดร.ปราด แน่นอนค่ะ
ห่างกันก็เพียงกายแต่หัวใจฉันยังเคียงคู่ เฝ้ารออยู่อยู่เป็นคู่หัวใจเธอ ไม่มี วันลืมสัมพันธ์รักมันเสมอ ฉันยังรักเธอยังรักเธอไม่เสื่อมคลาย ฉันยังรักเธอยังรักเธอไม่เสื่อมคลาย เธอจะไปจากฉันด้วยเหตุใด เธอจะมีรักใหม่หรืออย่างไร ฉันก็ยังรักเธออยู่เรื่อยไป ฉันยังคงหวังอยู่ในใจ อาจจะมีสักวันพบกันใหม่ อาจจะมาพบกันรักกันใหม่ หากเธอไม่มีใครเปลี่ยวเหงา ใจหัวใจยังว่างเศร้า ไม่สางอยากมีเพื่อนไว้ปลอบใจ ถ้ายังจำความสัมพันธ์รักที่สดใส ฉันยังพร้อมใจเตรียมหัวใจมอบแด่เธอ ฉันยังพร้อมใจเตรียมหัวใจไว้ให้เธอ
เก่งมากตะวัน เก็บความรู้สึกได้ยอดเยี่ยมมากเลย
โกหกได้ยอดเยี่ยมมากต่างหากละค่ะพี่ดนัย
ไม่เอานะจัน อย่าไปว่าเพื่อนอย่างนั้นสิครับ
ค่ะจันขอโทษค่ะพี่ดนัย โอ้ย แต่จันแค้นใจอ่ะยายตะวันนะยายตะวันทำไมไม่พูดความจริง
จันทนี ถ้าตะวันพูดความจริงคุณคิดว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ก็ยายตะวันกับดร.ปราดก็จะได้กลับมารักกันอีก
มันจะง่ายอย่างนั้นเหรอจันทนี กำหนดการถูกกำหนดขึ้นแล้วนะ ถ้ามันจะต้องเปลี่ยนแปลงเพราะคำพูดของตะวัน มันจะไม่เสียหายเหรอ แล้วคุณหญิงกรุณาเนี่ยจะปล่อยให้ลูกชายมาแต่งงานกับตะวันได้ง่ายๆอย่างนั้นเหรอ งานเนี้ยนะ ถ้าตะวันพูดความจริงตะวันจะเสียหายนะ ประชาชนจะกล่าวหาว่าตะวันเนี่ยทำลายพิธีงานแต่งงานของสิริกัลยา พี่ว่าตะวันพูดแบบเนี้ย ถูกต้องแล้วล่ะ
แต่ตะวันต้องเสียใจนะคะพี่ดนัย
จัน ฉันขอแล้วนะ ต่อไปอย่าพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย ฉันขอให้มันจบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
เออก็ได้ ฉันจะไม่พูดละตามใจเธอนะงั้นฉันกลับละ ครูชาติ
จันจะไปไหนเหรอ
ครูมาก็ดีแล้วล่ะค่ะอยู่เป็นเพื่อนยายตะวันเขาหน่อยนะคะ ฉันขอออกไปธุระหน่อยอะค่ะไปก่อนนะคะครู
ครูชาติ มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ก็มาตอนที่เปิดแถลงข่าวนะครับ
อ๋อผมไม่อยากจะเห็นนะ
ผมหลบๆฟังอยู่นะครับเห็นคนเยอะก็เลยหลบอยู่ข้างประตู
อ๋อ งั้นครูชาติก็คุยกับตะวันไปก่อนนะครับผมยังมีงานต้องประสานอีกสะสางอีกเยอะแยะอีก 2-3 เรื่องนะครับ
เชิญครับคุณนาย
พี่ไปก่อนนะตะวัน
ค่ะ
ไปนะครับ
ตะวัน หน้าของตะวันค่อนข้างซีด ผมรู้ว่าคุณคงเจ็บปวด ผมเข้าใจ เพราะผมก็รู้สึกไม่แตกต่างไปจากคุณ ความรักของตะวันไม่สมหวัง ความรักของครูชาติอย่างผมก็ไม่สมหวังเหมือนกัน เมื่อกี้ ฟังเทศข่าวแล้วอยากจะบอกว่า ตะวันกล้าหาญมากนะ ที่พูดออกไปจากนั้นน่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตะวัน รักกับดร.ปราดจริงๆอะ
ครูชาติค่ะ ตะวันรู้นะคะ ว่าครูชาติคิดยังไงกับตะวัน ตะวันเสียใจค่ะ
การผิดหวังในรักเนี่ยมันทุกข์ทรมาน ผมเข้าใจดีนะตะวัน ผมเข้าใจดี
ครู
ผมก็เคยรัก แล้วก็รู้รสของความผิดหวังในความรัก
ครูคะ
ตะวัน ผมรักคุณ
ครูชาติ
แต่ตะวันก็ไม่ได้รักผม ตะวันรักคนอื่น
ครูคะ ตะวัน
ผมเข้าใจเรื่องความรักมันฝืนใจกันไม่ได้ ตะวัน ผมรู้ว่าตะวันกำลังเสียใจ ผมเพียงแต่อยากจะบอกกับตะวันว่าผมยังอยู่ตรงนี้
จะรัก ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า จะรัก ก็เข้ามาจะมัวสบตาและฉันอยู่ทำไมอย่ามัวสบตาและฉันอยู่ไกลๆ
ท่านผู้ฟังที่รัก จะรักก็รีบรัก จะบทประพันธ์ของมุทิตา ใจทิพย์แดงมงคล
เป็นหน้าต่าง
จัดทำเป็นบทละครวิทยุ
ปิ้นปังคราใด
จากการแสดงของคณะเกศทิพย์
รู้ใจด้วยตา
รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ
มากกว่าปี
ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง
ดีแต่
กัลยาธนพงศ์ควบคุมการแสดง
พอเธอก็จะเงอะ
รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้
หาน้องไหนทำหลอกหน้า
ขอเชิญท่านติดตาม จะรักก็รีบรัก
แล้วอย่างนี้ กี่ปีแล้วนะ
ในตอนต่อไป
ถ้ารู้ไม่กล้า
ซึ่งคณะเกศทิพย์
ก็อย่ามา
จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำ
จะรัก
ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้
ก็รีบรัก อย่ามัวแต่ชักแต่ช้า
ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี
จะรัก
มีความสุข
ก็เข้ามา
สวัสดีครับ